ส่องชีวิตล่าสุดอดีตนางเอกดังยุค เก้าสิบ โบปลายฟ้านะครับ หายหน้าหายตาจากจอทีวีไปนานหลายสิบปีสำหรับสาวโบปลายฟ้าสิริวิชานะครับ อดีตนางเอกชื่อดังยุค เก้าสิบ ที่หลายคนรู้จักเธอในบทบาทของตัวละครที่มีชื่อว่าแตงโม จากละครเรื่องลูกสาวกำนันในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งปัจจุบันสาวโบปลายฟ้ากลายเป็นคุณแม่ลูกสองแล้ว และหันหลังให้กับวงการบันเทิง ไปทำธุรกิจส่วนตัว ทั้งโรงเรียนสอนบัลเล่ต์ที่ออกกำลังกาย รวมถึงธุรกิจร้านกาแฟ ในขณะที่ลูกทั้งสอง ทั้งลูกสาวและลูกชาย โตเป็นหนุ่มเป็นสาวหล่อได้แม่มาแบบเต็มๆ และรับงานในวงการกันแล้ว และวันนี้เราก็เลยหยิบภาพของปลายฟ้าสิริวิชานะครับ มาฝากมาอัปเดต ความสวยความออร่าจะขนาดไหนไปรับชมได้พร้อมๆกันเลยครับ